สวัสดีครับ Krupha วิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวิทยาศาสตร์ป .หก การแยกสารผสมนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หกยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การแยกสารผสม วันนี้นะครับเป็นเรื่องที่สองแล้ววิธีการแยกสารผสมนะครับ ตัวชี้วัดอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยการหยิบออกการร่อนการใช้แม่เหล็กดึงดูดการรินออกการกรองและการตกตะกอนโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการแยกสาร หน่วยการเรียนรู้ที่สองต่อนะครับการแยกสารผสม เรามาดูนะครับการแยกสารสารต่างๆที่พบในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จัดเป็นสารที่ไม่บริสุทธิ์มีสารหลายชนิดผสมอยู่ด้วยกัน ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรงจึงจำเป็นต้องแยกสารที่ต้องการออกจากสารผสมโดยอาศัยสมบัติที่ต่างจากสารอื่นแยกสารชนิดที่ต้องการออกมา การแยกสารคือการทำให้องค์ประกอบของสารละลายแยกตัวออกจากกัน กลับมาเป็น บริสุทธิ์อีกครั้ง การแยกสารใดๆอาจทำได้หลายวิธี แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือต้องเลือกวิธีที่ง่ายและเหมาะสมที่สุดนะครับ วิธีการแยกสารผสม รอบตัวเรามีสารผสมจำนวนมากมายสารผสมบางชนิดก่อนนำไปใช้ประโยชน์จะต้องมีการแยกสารก่อนนำไปใช้เช่นการฝัดข้าวเพื่อแยกแกลบหรือกรวดออกจากข้าวสารก่อนนำไปรับประทานการกรองกากผลไม้ออกจากน้ำผลไม้ก่อนดื่มจากรูปจะเห็นว่าการคั้นผลน้ำผลไม้ จะ กรองกากผลไม้ไว้ข้างบนส่วนน้ำผลไม้จะลงไปที่ภาชนะรองรับก่อนนำไปดื่มนะครับ เรามาดูหัวข้อของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับสำหรับเรื่องการแยกสารผสม การแยกสารผสมด้วย วิธีต่างๆมีอยู่ด้วยกันหกชนิดนะครับเป็นพื้นฐานก่อนหกชนิดนี้อย่างที่หนึ่งการแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออกนะครับหยิบออก อย่างที่สองการแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อน อย่างที่สามการแยกสารผสมด้วยวิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูด อย่างที่สี่การแยกสารผสมด้วยวิธีการรินออก อย่างที่ห้าการแยกสารผสมด้วยวิธีการกรอง อย่างที่หกการแยกสารผสมด้วยวิธีการตกตะกอน หกอย่างนะครับ เรามาดูกันเลย อย่างที่หนึ่ง การแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออก เป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดและสีแตกต่างกันอย่างชัดเจน เช่น การแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารนะครับ คือข้าวเปลือกมันปนอยู่กับข้าวสาร เสร็จแล้วเราก็หยิบออกก็เอาข้าวเปลือกมาไว้กับข้าวเปลือก เอาข้าวสารไปไว้กับข้าวสาร เราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ เช่นการหยิบเปลือกกาแฟออกจากเมล็ดกาแฟ การหยิบกรวดออกจากทรายเป็นต้นนะครับ อย่างที่สองการแยกผสมการแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อน เป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันออกจากกัน โดยใช้อุปกรณ์ในการร่อน เช่น การร่อนทราย การร่อนแป้ง อันนี้เป็นการร่อนทรายนะครับ ร่อนทราย เอากรวดออก การร่อนแป้งให้ได้แต่แป้งที่มีเม็ดละเอียดนะครับ สารผสมที่มีขนาดเล็กและไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ เราสามารถเลือกใช้วิธีการร่อนผ่านอุปกรณ์ที่มีรูเพื่อแยกสารผสมนั้นออกจากกัน เช่น ใช้วิธีการร่อนเพื่อแยกทรายกับข้าวสาร โดยข้าวสารซึ่งมีอนุภาคขนาดใหญ่จะติดอยู่ในตะแกรง ส่วนทราย ซึ่งมีอนุภาคขนาดเล็กกว่า จะทะลุผ่านรูตะแกรงลงมา จึงทำให้สามารถแยกทรายกับข้าวสารออกจากกันได้ อย่างที่สามการแยกสารผสมโดยใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีการแยกสารที่สารใดสารหนึ่งเป็นสารแม่เหล็ก โดยใช้แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กแยกจากสารอื่นได้ เช่น การแยกลวดเสียบกระดาษออกจากทราย นอกจากนี้นะครับ สารที่มีองค์ประกอบเป็นสารแม่เหล็กดึงดูดได้ผสมกันอยู่ เราสามารถแยกออกจากสารอื่นได้โดยใช้แม่เหล็กดึงดูดออกมา เช่น การใช้แม่เหล็กดึงดูดผงตะไบเหล็กออกจากทรายเป็นต้น ต่อมาอย่างที่สี่นะครับ การแยกสารผสมด้วยวิธีการรินออก การแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำสามารถใช้วิธีการง่ายๆคือ วิธีการรินออก เช่น การซาวข้าวเพื่อทำความสะอาดข้าว จะมีการเทน้ำใส่ลงในหม้อข้าว แล้วใช้มือนวดข้าวเบาๆ เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อนที่ติดมากับข้าว แล้วจึงรินน้ำทิ้งไปครับ อันนี้เป็นการซาวข้าวนะครับ รินน้ำออกให้เหลือแต่ข้าว สารที่แช่น้ำแล้วเอาไปนึ่งได้นะครับ ต่อมา อันที่ห้าการแยกสารโดย การกรองนะครับ การแยกสารผสมโดยการกรอง ก็คือนอกจากนี้การแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำอาจใช้วิธีการที่เรียกว่าวิธีการกรองนะครับ วิธีการกรอง เช่นเมื่อนำสารผสมระหว่างทรายกับเกลือมาละลายน้ำแล้วนำมากรองผ่านกระดาษกรองนะครับ ก็จะสามารถแยก น้ำเกลือกับทรายได้นะครับ การกรองเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็ง ซึ่ง ไม่ละลายในของเหลวออกจากสารเป็นของเหลวนะครับ ตัวอย่างการแยกสารผสมโดยการกรอง เป็นการเครื่องกรองของ สมัยอเจ้า มาดูครับว่าเป็นยังไง เป็นไงล่ะครับ เครื่องกรองสมัยอเจ้า เจ๋งไหมล่ะครับ มาอย่างที่หกการแยกสารผสมโดยการตกตะกอน ในอดีตก่อนที่จะมีน้ำประปาใช้แบบทุกวันนี้ ชาวบ้านใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภคบริโภค ซึ่งน้ำจากคลองบางแห่งก็จะขุ่น เนื่องจากมีผงดินและเศษไม้ปะปนอยู่ ชาวบ้านก็จะตักน้ำขึ้นมาพักทิ้งไว้ และปล่อยให้ตกตะกอนขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในน้ำค่อยๆตกตะกอนลงมาที่ก้นภาชนะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก จากน้ำคลองที่มันขุ่นๆอยู่นะครับ พอปล่อยให้ตกตะกอนก็จะได้น้ำที่ใสๆอยู่ด้านบน และตะกอนก็ตกมาอยู่ด้านล่าง แต่ต้องใช้เวลานะครับ ภายหลังต่อมามีการใช้สารส้มช่วยให้เกิดตกตะกอนขนาดเล็กได้รวดเร็วขึ้นโดยอนุภาคของสารส้มจะเข้าไปจับกับตะกอนขนาดเล็กนั้นทำให้สารมีน้ำหนักมากขึ้นจึงตกตะกอนลงมาที่ก้นภาชนะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกได้เร็วขึ้น เราเรียกวิธีการแยก วิธีการตกตะกอน การเติมสารส้มจะช่วยให้สารตกตะกอนได้เร็วขึ้นนะครับสารส้มจะมีลักษณะเป็นผลึกนะครับขาวๆเราเอาน้ำจากแม่น้ำลำคลองมานะครับแล้วก็เอาไปแกว่งอยู่ในภาชนะเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้น้ำก็จะตกตะกอนได้อย่างรวดเร็วนะครับเรามาดูซิว่าตกตะกอน เร็วยังไง อ้าวเริ่มใสแล้วนะครับเริ่มใสแล้วว้าว ใสอย่างรวดเร็ว การรับชมนะครับขอให้รับชมอย่างมีวิจารณญาณนะครับ อันนี้นะครับตอนแรกก็จะเป็นน้ำโคลนใช่ไหมพอ แกว่งสารส้มก็จะทำให้ ตะกอนหรือเศษดิน ตกลงไปอยู่ภายใต้ ของภาชนะตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะ เรามาดูตัวอย่าง การแยกสารผสมโดยวิธีการต่างๆนะครับ วิธีการอันนี้จะเป็นขั้นตอนการผลิตน้ำประปาการผลิตน้ำประปาเป็นการทำน้ำดิบให้กลายเป็นน้ำประปาที่สะอาดและมีคุณภาพดีในขั้นตอนการผลิตนั้นจะเกี่ยวข้องกับการแยกสารได้แก่ การตกตะกอนการกรองการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกตลอดจนฆ่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับน้ำออกไป ทำให้ได้น้ำดื่มที่สะอาดสามารถใช้ประโยชน์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งขั้นตอนการผลิตน้ำประปามีดังนี้ เรามาดูขั้นตอนการผลิตน้ำประปาอันดับแรกเราต้องหาแหล่งน้ำดิบก่อนจากนั้นเราก็ทำการสูบน้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำอื่นที่จัดหาหรือจัดเตรียมไว้ เสร็จแล้วสูบเข้าสู่แหล่งเก็บน้ำ เราจะทำการปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบโดยการใส่สารส้มหรือปูนขาว แล้วก็ทำให้เกิดน้ำวนเพื่อช่วยในการตกตะกอนและปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำดิบ เสร็จแล้วเราก็จะส่งต่อไปยังถังตกตะกอน น้ำจะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอนเพื่อให้ ตะกอนที่มีขนาดเล็ก รวมตัวเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ แล้วตกลงสู่ก้นถังจนได้น้ำที่มีความใสสะอาด ขั้นตอนต่อมาจะส่งน้ำมายังถังกรองสำหรับการกรองเพื่อกำจัดตะกอนหรือสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กมาอีกครั้งโดยการกรองด้วยทรายกรองและกรวดกรอง ต่อมา ส่งมายังถัง เพื่อใส่คลอรีนลงน้ำที่ผ่านการกรองแล้วในอัตราส่วนที่พอเหมาะเพื่อฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาจะทำการตรวจสอบและควบคุม คุณภาพน้ำประปาที่ผลิตได้อย่างพิถีพิถันและสม่ำเสมอเพื่อให้ได้น้ำประปาที่ใส สะอาดปลอดภัย เสร็จแล้วเราจะส่งน้ำประปาไปยังถังส่งน้ำการสูบน้ำจ่ายน้ำประปาโดยการปล่อยน้ำจากหอถังสูงหรือสูบอัดน้ำเข้าระบบท่อจ่ายน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำทำให้ส่งน้ำไปได้ไกลและให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นโดยนะครับก็จะเอาน้ำขึ้นไปที่ถังสูงๆนะครับเวลาจ่ายออกไปจะได้มีแรงดันจากแรงโน้มถ่วงของโลกไปยัง หมู่บ้านไปยังบ้านเรือนของประชาชนนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้อุปโภคบริโภคกัน จากที่กล่าวมานะครับการแยกสารผสมนะครับที่ครูยกตัวอย่างมามีอยู่หกอย่างจริงๆแล้วนะครับมีมากกว่านี้ฉะนั้นแล้วอันนี้ครูยกมาเป็นพื้นฐานให้เราได้เห็นอย่างที่หนึ่งการแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออกจะเห็นว่า สารนะครับมีความแตกต่างกันทั้งขนาดและสีอย่างชัดเจนก็จะสามารถหยิบออกได้อันที่สองการแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อนอันนี้ก็ สารมีความแตกต่างกันนะครับ ก็สามารถเอามาร่อนออกได้นะครับ อันที่สามการแยกสารผสมด้วยวิธีการใช้แม่เหล็กดูด อันนี้ต้องมีสารชนิดหนึ่งที่ เป็นสารแม่เหล็ก อีกอันหนึ่งไม่เป็นสารแม่เหล็กนะครับ อย่างที่สี่การแยกสารผสมด้วยวิธีการรินออก อันนี้ก็ อันหนึ่งเป็น ของแข็งอีกอันหนึ่งเป็นของเหลวสามารถรินออกได้ เช่นการ ซาวข้าวใช่ไหม อย่างที่ห้าการแยกสารผสมด้วยวิธีการกรอง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นของเหลว อีกอันหนึ่งก็เป็นของแข็งนะครับ อันที่หกการแยกสารผสมด้วยวิธีการตกตะกอนเหมือนอเจ้าทำให้ดูเมื่อกี้นะครับหกอย่างนี้นะครับเป็นพื้นฐาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อย่างอื่นมีอีกไหม วันนี้ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย